วันนี้ผมขออนุญาตเป็นตัวแทนเบสเฮเบตนะครับต้อนรับพี่ชายผม
สวัสดีครับ
จาก นครปฐมมาตรงเลย ก็เบื้องต้นอยากได้หมวกกันน็อก อันนี้เป็นสีที่พี่เลือก วันนี้ซื้อหนึ่ง ผมแถมถึงห้า และผมกำลังจะบอกว่านี่คือการไลฟ์สดใน YouTube ครั้งที่สามของผมและเพิ่งหัดไลฟ์เป็นครั้งที่สามผมกำลังจะบอกว่าต่อหน้าท่านผู้ชมวันนี้เราทำตามกติกาท่านลูกค้าสามารถถอดแมสได้แต่คนขายห้ามถอดถูกต้องไหมฮะเพราะฉะนั้นผมกำลังจะบอกว่าหมวกใบนี้ ผมจะรับประกันหนึ่งปีถ้าสีซีด แต่ถ้าหมวกหลวมพี่จะได้แถมแบบผมหนึ่ง สอง สามเพราะฉะนั้นผมขออนุญาตสอบถามนิดนึงก่อนที่เราจะมาคุยกันเรื่องหมวกครับพี่ขับรถอะไรอยู่ครับ
อ่า เวฟร้อยยี่ห้า แอล อี ดี ครับ
เวฟร้อยยี่สิบห้าเป็นตัวท็อปของเวฟเป็นรุ่นที่เขายกขึ้นรถกระบะกันถูกต้องไหมครับ
ครับ
สามารถใส่ลูกร้อยห้าสิบได้ ได้ไหม
ได้ครับ
ใส่ได้ใส่ได้ถูกต้องใช่ไหมเพราะฉะนั้นอย่าอย่าอย่าบอกว่าตัวเองรถธรรมดานะเป็นตัวท็อปของเวฟนะมุดซิกแซกหมอบถือว่าดี มาเอาเอาแบบทั้งวิชาการทั้งความรู้ทั้งสิ่งตลกมอบให้ท่านผู้ชมที่ดูอยู่เพราะตอนนี้มันอยู่ใน YouTube ด้วย ก็เราเริ่มต้นเราไม่ได้สนใจอะไรแต่ตอนนี้ ผมกำลังถามบอกว่าเวฟ ร้อยยี่สิบห้า พี่ขับความเร็วเท่าไหร่ครับ
หนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมง
หนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วพี่บอกกับผมว่าพี่ขับไม่เร็ว พี่
ไม่มีต่ำกว่าร้อย
ถูกต้องไหมไม่มีต่ำกว่าร้อยเส้นทางนครปฐม ยันถึงอ่า
สายสี่
ผมว่าไม่ถึงร้อยนี่คือการต้องเลี้ยงคันเร่งที่คนปกติที่ไม่ชำนาญไม่สามารถเลี้ยงคันเร่งได้นะเพราะเขาต้องต้องตกใจแล้วก็ต้องเบาต้องเบาต้องเบาแตะเบรกแตะเบรกพี่กำลังรู้ความเร็วหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงในเส้นทางนครปฐมแล้วก็สายสี่เพราะฉะนั้นผมกำลังจะบอกนี่คือข้อมูลที่ดีมากๆและเป็นการไลฟ์สดผมไม่ได้สนใจผู้ดูละผมสนใจที่ใครที่เข้ามาดูย้อนหลังมันอาจจะเกิดประโยชน์ไม่ทางตรงก็ทางอ้อมแต่ตอนนี้ผมจะขออนุญาตเริ่มต้นชอบสีนี้ผมขออนุญาตยืนยันผมบอกว่าศีรษะพี่ต้องไม่ควรห้าสิบแปดเซนถ้าพี่ใช้ความเร็วร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ถ้าพี่จะเอาห้าสิบเก้าเซนผมถือว่าได้ขับสบายตอนนี้พี่ต้องตระหนักนิดนึงนะเวลาพี่คุยกับผมพี่กระพริบตามากกว่าคนปกติ หนึ่งอายุมาก โดนลมบ่อยๆอาจจะเป็นต้อลมพักผ่อนไม่เพียงพอการขับมอเตอร์ไซค์และกระพริบตาเฉลี่ยแค่วินาทีเดียวกับรถเลี้ยวตัดหน้ามามันเป็นสิ่งที่อันตรายพอสมควรเพราะฉะนั้นพี่ต้องไว้ใจคนขายเจ็บพี่ก็ต้องบอกว่าเจ็บไม่ไหวพี่ก็ต้องบอกไม่ไหวพี่จะใส่ให้เป็นแบบเหมือนนักแข่งเป็นไปไม่ได้เพราะฉะนั้นเราอายุเยอะพี่ต้องให้ตรงนี้นะเพราะว่าฉะนั้นผมกำลังจะบอกว่าผมก็เป็น ผมกระตุกตลอดเลย เพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าผมเลิกขับรถ ผมเลิกครับ ผมเลิก ตอนนี้ใส่โม่งได้เลยครับ
ครับ
ใส่โม่งได้แล้วสวัสดีครับผู้ชมนะที่ดูอยู่แล้วนี่เป็น YouTube นะครับ และนี่คือรายการสดสดจากเบสเฮเบตและลูกค้าท่านนี้อยากจะได้หมวกกันน็อกวันนี้พี่ซาโบก็ขออนุญาตดูวิธีการเลือกหมวกกันน็อกนะครับ ก็ขอบพระคุณมาก โอ้โหตื่นเต้น YouTube มีคนดูเยอะนะน้อยมากนะ ใส่หมวกให้ผมดู ใส่หมวกให้ผมดู หนึ่งหนึ่งครับหนึ่งครับ อ่ะใส่เลยครับ อ่ะไม่เข้านะเข้าไหม
ไม่เข้าไม่เข้าครับ
ไม่เข้านะยืนยันนะ
ครับ ครับ
อ่ะ ไม่เข้านะไม่เข้านะโอเคไม่เข้าโอเค ยืนยันนะครับผมขออนุญาต เอ้ย ขออนุญาตต่อกันเลยครับ ต่อกันด้วยความรวดเร็วทันใจ แหม นานๆทีจะไลฟ์ YouTube ด้วย มีความสุขกันจริงๆร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับใจต่อได้เลยครับ ใส่ต่อได้เลยครับโอเค โอเคใส่ได้เลยครับ อ่ะโอเคใส่ได้แล้วนะครับ ใส่ได้แล้วฮะใส่ได้แล้วฮะโอเคนะฮะใส่ได้แล้วเงยคอขึ้นฮะ ล้อหน้าตกหลุมในความเร็วร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงตรง ด่านช่างเงยคอขึ้น ตั้งล้อหน้าตกหลุมนะฮะ ที่ด่านช่างนะพี่กำลังจะเข้าสายสี่นะก้มหัวลงมาครับพี่ หันหน้าให้สุดครับพี่ หันเข้าไปครับพี่หันเข้าไปเลยหันเข้าไป ถูกต้องไหมพี่เงยคอขึ้น นี่คือรอบทิศทางไงนะพี่ ถูกต้องไหมฮะ แต่ตอนเนี้ยพี่ที่พี่พยายาม หมวกไม่ตามหัวเว้ย เพราะผมไม่ได้เอามือจับหมวกเฉยๆเว้ยถ้าพี่ไปซื้อที่ไหนพี่ก็ต้องได้เห็นแล้วหมวกไม่ไม่ตามหัวเว้ย แต่ถ้าผมมือจับอย่างเงยคอขึ้นดิ พี่ดูดิเข้าใจความหมายของผมใช่ไหม เก็ตนะอ่ะถอดเสย เพราะฉะนั้นผมอยากให้พี่เริ่มต้นกับผมใหม่ โดยการเปลี่ยนวิธีใส่ให้หมด ตอนนี้ผมขออนุญาตบอกว่า พี่ต้องใช้เข้าสองออกหนึ่ง นี่คือ dot double ring เขาพี่ใช้ความเร็วหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมง พี่ห้ามถอดหมวกผมขอสองนาที เห็นไหมอ่ะ เข้าสอง ออกหนึ่ง ผมให้ความเร็วหนึ่งร้อยแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง หมวกยังอยู่ได้ แกะออกมาพี่ อ่า สวัสดีทั้งสองท่านนะครับนี่คือการไลฟ์สดเข้าสองออกหนึ่งครับ ในความเร็วหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงใน เส้นทางสายสี่ถึงนครปฐมนะเรากำลังคิดอย่างนี้กันก่อนนะครับผมกำลังขออนุญาตนะแล้วพี่กำลังบอกว่าพี่ใช้รถแบบสบายๆแต่เบื้องต้นตอนนี้ผมขออนุญาตแกะออกให้ดูก่อนนะครับผมกำลังเอาวิธีแก้ ให้กับ ท่าน ลูกค้าโดยการใช้ double ring แต่เวลาใส่ เนื่องจาก helmet ตัวนี้มันไม่ใช่ watermelon มันไม่ใช่แตงโมเวลาใส่ยกกระจก ถอดเสื้อก่อนได้พี่ เอาจริงอะผมหน่อยครับความเร็วร้อยสิบครับอย่าเล่นๆครับ ถ้าพี่ซื้อเล่นๆพี่ต้องไปซื้อที่อื่นครับพี่ผมต้องซื้อซื้อดีต้องซื้อให้ปลอดภัยแต่ผมไม่สามารถที่จะ ให้พี่ใส่ตามที่ผมต้องการได้พี่ต้องไว้ใจผมพี่เจ็บตรงไหนพี่ก็ต้องบอกผมพี่เข้าใจไหมแต่พี่กำลังใช้ความเร็วที่เกือบจะหมดแม็กของร้อยยี่สิบห้า สุดของมันมันคือร้อยสิบพี่ พี่ยังแค่เลี้ยงพอถึงแค่ร้อยสิบพี่พี่เบาแล้วแค่นั้นเองเพราะฉะนั้นพี่อย่าทำแบบนั้นพี่ไม่ได้ขับรถเบา เวลาใส่ยกกระจกก่อนเพื่อเวลาใส่แล้วจะได้ไม่หายใจแล้วชิวง่ายทำให้เกิดฝ้าจับสายสองเส้น และใส่จากเครื่องพิสัตด้านหลัง อ่ะฉีกสายสองเส้นครับฉีกสายสองเส้น ดึงมือออกมา ใส่เสร็จแล้วบอกผมครับ ใส่เสร็จแล้วบอกผมครับ
เสร็จแล้วครับ
อ่ะหูพับไหมครับ
ไม่พับครับ
วิธีที่ผมใส่ง่ายไหมครับ
ง่ายครับ
นี่พี่พูดเองหมดเลยนะ
ครับ
พี่กำลังพยักหน้ากับผมนะ
ใช่ครับ
ผมขออนุญาตนะตอนนี้พี่เห็นโม่งนี่ไหม อ่ะถอดเสยครับถอดเสยครับถอดเสยครับ ถอดฉีกแต่สายนะฉีกแต่สายอ่ะจัดโม่งใหม่ครับ จัดโม่งใหม่ครับจัดโม่งใหม่ให้เรียบร้อยครับจัดโม่งใหม่ให้เรียบร้อยโอเค ตอนนี้ผมให้พี่เข้าห้องน้ำนะผมจะให้พี่เดินทางนะตอนนี้พี่แวะปั๊มนะ ตรงตรงสายหนึ่งนะตอนนี้พี่จะต้องตรงไป นครปฐมแล้วนะผมขออนุญาตเราจะไม่ถอดแล้วนะเมื่อกี้ใส่มันผิดพลาดตรงไหนเราเปลี่ยนกันได้อ่ะฉีกสายสองเส้นแล้วใส่เครื่องพิเศษด้านหลังครับ ดึงหมวกลงมาครับอ่าใส่เสร็จแล้วบอกผมครับ
เสร็จแล้วครับ
ใส่เสร็จแล้วบอกผมนะใส่เสร็จแล้วผมฮะ หูพับไหมครับ
ไม่พับครับ
วิธีใส่ง่ายนะฮะ
ง่ายครับ
หนึ่งนะครับผมขออนุญาตสองนาทีตอนนี้กล้องกำลังบันทึกอยู่แล้วว่าผมให้ใส่สองนาทีทำแบบนี้ให้ผมดูหน่อยครับเข้าสองออกหนึ่ง เข้าสองออกหนึ่งนะครับ อ่า
อ๋อมองไม่เห็น
อ่าเปิดไม่เห็นครับไม่ต้องดูครับ ทะลุไปครับเคลียร์วอลจากกันครับ เคลียร์วอลจากกันครับเตะวอลมาครับนี่คือเรื่องจริงใช่ไหมพี่พี่ทำครั้งแรกไหม
ครั้งแรกครับ
แล้วมันยากไหม ไม่ยากเลยนะอ่ะดึงให้สุดครับ ดึงให้สุดแล้วย้อนกลับมาติดแป๊กแล้วย้อนกลับมาติดแป๊ก นี่คือการไลฟ์สด เราไม่ได้มีการเตรียมอะไรเกิดขึ้นถูกต้องใช่ไหมครับผม
ใช่ครับ
และผมขออนุญาตพี่ไลฟ์สดถูกต้องใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
นี่คือการไลฟ์สดแบบขออนุญาตแบบถูกต้องนะฮะผมขออนุญาตและนี่ก็คือวิธีการเลือกผมเราจะบอกว่ารัฐบาลทุกยุคทุกสมัยรณรงค์ให้ประชาชนสวมใส่หมวกกันน็อกแต่ไม่เคยมีชุดไหนบอกว่าวิธีการเลือกหมวกกันน็อกที่ถูกต้องควรทำอย่างไร เหตุการณ์ครั้งนี้อาจจะทำเป็นบรรทัดฐานให้ประชาชนไทยเดินทางแบบปลอดภัย และนี่ก็คือวิธีการใส่หมวกที่ถูกต้องตอนนี้พี่กำลังพยักหน้ากับผม จาก สอง เอ็กซ์ แอล นะพี่ ตอนนี้พี่กำลังพยักหน้ากับผมนะผมขอขออนุญาตนะอ่ะสิ่งแรกที่การซื้อหมวกคือไซส์กับมุมมองและอย่าเพิ่งชักเข้าชักออก เพราะเวลาพี่ขับรถมันเป็นชั่วโมง ถ้ามันมึน มันจะได้เปลี่ยนไซส์ทัน พี่เข้าใจความหมายพี่ต้อง relax ใจเย็นๆข้างนอกแดดออกฝนตกรถติด ถ้าพี่ทนคนขายกวนตีนอย่างนี้ไม่ได้ พี่ก็ไม่สามารถจะซื้อไซส์นี้ได้พี่ก็ต้องขยับไซส์ ถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นผมกำลังจะบอกว่านี่คือจำลองเหตุการณ์จริงสิ่งแรกคือซื้อหมวกคือไซส์กับมุมมองตอนนี้ผมขออนุญาตเช็คมุมมองเห็นนิ้วผมไหมครับ
เห็นครับ
นิ้วอะไรครับ
นิ้วชี้ครับ
สายตาสั้นหรือสายตายาว
สายตายาวครับ
ทุกคนได้เห็นนะครับว่า เมื่อกี้ที่พี่เลี้ยวไป มันกลายเป็นสิบล้อ เพราะฉะนั้นในการเลี้ยวแต่ละครั้งพี่จะต้องไม่มองทีเดียวและเลี้ยวเลยพี่รู้ข้อด้อยของตัวเองว่าพี่สายตายาวเพราะฉะนั้นผมก็ไม่รู้นะแต่เมื่อกี้ที่พี่เลี้ยวไปมันกลายเป็นสิบล้อเพราะฉะนั้นผมต้องการให้พี่มองหนึ่งกระจกข้างแล้วก็อาจจะหันมองอีกครั้งหนึ่งด้วยซ้ำนะเพราะฉะนั้นผมกำลังจะบอกว่าสายตาพี่ไม่เหมือนคนปกติเห็นนิ้วผมไหม
เห็นครับ
อ่านิ้วอะไรครับ
นิ้วโป้ง
อ่าอันนี้นิ้วโป้งนะเพราะฉะนั้นผมกำลังจะบอกว่าสายตายาวแต่ความจริงเมื่อกี้มันก็สั้นแต่ว่าอาจจะมีความมั่นใจจนจนลืม
ครับ
เพราะฉะนั้นผมกำลังห่วงพี่กับความเร็วร้อยและมีกับความมั่นใจของพี่ เพราะฉะนั้นผมกำลังจะบอกว่านี่คือหมวกแน่นที่สุดในชีวิตพี่ครับพี่ ที่พี่เคยใส่มา ถ้ามันมึนมันจะได้เปลี่ยนไซส์ทันเพราะฉะนั้นตอนนี้หมวกใบนี้มันติดบลูทูธได้ พี่ต้องอ้าปากคุยกับผมได้การอ้าปากคุยกับพี่ถ้ามันเจ็บตรงนี้พี่เอาไปไม่ได้ นายท่านเข้าใจความหมายของผมนะเพราะฉะนั้นในการที่พี่บีบแก้มเพราะหมวกหมวกจำเป็นต้องล็อกกรามถ้าเกิดพี่กรามพี่เคลื่อน
เข้าใจ
พี่ถึงขั้นสลบนะ เพราะฉะนั้นมันจะเป็นอาการเหมือนคนที่กัดฟันยาง เพราะฉะนั้นมันต้องล็อกกรามแต่ต้องไม่บีบตรงนี้ เพราะอีกสองอาทิตย์ฟองน้ำจะต้องยุบเมื่อกี้พี่เห็นอยู่แล้วว่าใส่ปุ๊บมันหลวมเพราะฉะนั้นตอนนี้ผมกำลังใส่หมวกตรงไซส์ตอนนี้ผมกำลังบอกว่ากำลังจะเดินทาง ตอนนี้ผมขออนุญาตจำหมวกใบเดิมที่ขับมาได้หรือเปล่า
จำได้
เพราะฉะนั้นผมอยากจะใช้ความรู้สึกประมาณ ยี่สิบ หรือ สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะโอเคครับ
โอ้มาพี่มารับหมวกกันน็อก
เงียบไหมครับ
เงียบครับ
พี่พูดเองนะ พี่พูดเองนะนี่มันเป็นเรื่องยากนะ คุณสองคนที่ดูอยู่ใน YouTube คุณคือพลังงานดีๆนะครับที่ส่งต่อให้พวกเราแล้วครับ เป็นการที่ดูไลฟ์สดคนดูสองคนที่ยากมากนะพี่ใน YouTube เวลานี้
ใช่
ผมไม่ได้เตรียมกับพี่นะอ่ะ
ครับ
หายใจแรงๆนะครับ พูดฮัลโหลครับ
ฮัลโหล
ไม่ทราบได้ยินเสียงผมไหมครับ
ได้ยินครับ
แต่ว่าแตรรถต้องได้ยินนะ
ครับ
ตั้งใจฟังนะครับว่าผมเคาะโต๊ะกี่ที กี่ทีครับ
สามครับ
โอเคครับสามทีนะครับ
พี่มีกล่องใส่อีกรอบไหมคะ
อ่า
มีกล่องใส่อีกรอบไหม
พี่ดูจากชิวหน้าฝ้าขึ้นไหมครับพี่
ไม่ขึ้นครับ
ไม่ขึ้นพี่พูดเองหมดเลยนะอ่ะขออนุญาตนะครับ ผมกำลังบอกว่าตอนนี้มีลูกค้าอยู่ในร้าน และผมเคาะโต๊ะพี่ยังแยกเสียงออกเลย แปลว่าหมวกแน่นจะได้ยินเสียงมากกว่าหมวกหลวม หนึ่งนะครับหนึ่งนะครับผมขออนุญาตนะฮะแล้วประโยชน์ของมันเวลาความเร็วร้อยพี่พยักหน้าอย่างเงี้ยมันตามหัว รถพี่ไม่มีชี้หน้า ร้อยนี่คือพี่ต้องอย่างนี้เลยนะพี่เข้าใจความหมายของผมนะพี่ต้องนิ่งเลยนะแต่ถ้าเกิดผมจะเปิดคันเร่งร้อยนะผมจะไม่เล่นทางแยกผมจะเล่นทางตรงยาวๆนะ ผมจะไม่ไม่เอาแบบซอยแยกซอยแล้วผมจะรู้เส้นทางที่ผมควรที่จะใช้ความเร็วร้อยนะไม่ใช่อยู่ดีผมจะเปิดร้อยมั่วซั่วนะพี่เข้าใจความหมายนะถิ่นผมผมจะเปิดร้อย เพราะฉะนั้นผมอยากจะฝากไว้ด้วยตอนนี้ผมขออนุญาตอยากพี่อ้าปากคุยกับผมถ้าเกิดเจ็บขมับจะได้เปลี่ยนไซส์ทัน พี่ขับรถเวฟขึ้นสะพานที่สูงชันลงจากสะพานสูงชันด้วยความเร็วแปดสิบยางหลังระเบิดด้วยความเร็วแปดสิบตอนลงจากสะพานวิธีแก้ทำยังไงครับ
ปล่อยไหล ไม่เบรก
สิ่งแรกต้องทำคืออะไรครับ
ปล่อยปล่อยไหล แล้วก็ change เกียร์
ยกคันเร่ง
เออยกคันเร่งใช่
สิ่งแรกที่ต้องทำคือยกคันเร่งสติต้องสำคัญที่สุดแต่สิ่งแรกต้องทำไม่ต้องคิดอะไรคือยกคันเร่งตอนรถยางแตกพี่เห็นด้วยกับผมไหมครับ
เออเห็นด้วยครับ
เพราะฉะนั้นผมกำลังจะบอกว่าเราควรที่จะมีวัคซีน ถ้าเราคุยแบบนี้ทั้งวัน ไม่ว่าจะเดินไปไหนคุยเรื่องความปลอดภัย มันก็เวลาเกิดอุบัติเหตุเราอาจจะ ป้องกันตัวเราได้ปกติเวลาล้มเราจะเอามือหยุดตัวไม่ให้เรากิ้ง ถูกต้องไหมฮะแต่นักแข่งเดี๋ยวนี้เขาล้มมาอย่างนี้หมดแล้วนี่
อ๋อใช้ตรงนี้
ถูกต้องไหมฮะเพราะฉะนั้นเรากำลังบอกว่าแต่เหตุการณ์เราไม่สามารถดีไซน์ได้แต่รถยางแตกเราสามารถมีสติประคองได้ อย่าตกใจยกคันเร่งตอนนี้พี่คิดว่าใส่หมวกมากี่นาทีแล้วพี่ เกินสองนาทีไหมครับ
เกินนะ
และตอนนี้เจ็บหรือเปล่า
ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บนะครับผมขออนุญาตท่านผู้ชมครับจาก สาม เอ็กซ์ แอล จาก สาม เอ็กซ์ แอล แล้วผมบอกว่ากำลังชอบไซส์ดีผมขออนุญาตแกะสายดับเบิลออกมาได้เลยครับแกะมาได้เลยครับผมขออนุญาตนะครับ ตื่นเต้นแล้วนี่ ตื่นเต้นเลยจริงๆผมตามมาช้า จะจะไลฟ์อะไรสดกันต่อไปอันนี้เกิดที่ปีนี้ ที่สุดอ่ะขออนุญาตนะครับ ตอนนี้ ตอนนี้ผมขออนุญาตเราแกะเราเรียออกมาแล้วเราอยากจะให้ดูกันจริงๆว่าผมไม่ได้
อืม
ไม่ได้ไม่ได้เทคนิคแต่ถ้าที่อื่นพี่บอกใส่ไม่ได้พี่จบไปที่ สาม เอ็กซ์ แอล นะครับ
ผมแกะ
ใจเย็นๆครับเมื่อกี้เข้ายังไงออกอย่างไรใจเย็นๆครับ
หาคลิป หาคลิปไม่เจอ
อ่า
อืม
อ่าถูกต้องครับแยกออกมาจากกัน เป็นครั้งแรกพี่ถือว่าเก่งมากครับขออนุญาตนะครับ อ่าขออนุญาตนะครับ ไม่จับแบบนี้ฉีกแต่สายสองเส้นถอดไปด้านหลังนะครับ ฉีกสายสองเส้นถอดไปด้านหลังครับก้มหัวลงมาครับเห็นไหมครับอ่าเขาไม่ต้องก้มหัวให้ใครแล้วก็จะเข้าใจความหมายนะอ่ะตอนนี้ผมขออนุญาตนะ ผมกำลังบอกว่าถ้าพี่เกินห้าสิบเซนเนี่ย ผม ถือว่าผมไม่ได้เป็น professional นะแปลว่าผมยังไม่ได้มืออาชีพ แต่ตอนนี้ผมกำลังจะบอกครับขออนุญาตนะครับถ้าเกิดผมทำไปล่วงเกินตะโกนเสียงดังได้เลยนะครับ นายผู้ชายครับรบกวนมาดูหน่อยครับมาจากนครปฐมครับมาครับ เท่าไหร่ครับ
ห้าสิบเจ็ดครับ
ห้าสิบหกจุดสี่ครับ ห้าสิบหกจุดสี่ผมให้ไซส์ห้าสิบแปดพี่มาพี่จะพูดยังไงก็ได้พี่พูดมาตลอดผมขอเอา L ครับผมขอเอา L ครับผมขอเอา L ครับนี่คือไซส์ L แต่ผมบอกว่าพี่ขอผมให้แต่คนที่ดูคลิปเขาจะคิดว่าอาโม่ยัดเยียดไซส์กับลูกค้า ตอนนี้ผมขออนุญาตให้พี่ใส่โม่อีกครั้งหนึ่งครับผมขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตนะครับอ่า เราจะมาหาข้อสรุปหมวกแต่ละแบรนด์ไม่เหมือนกันแต่ผมแนะนำหมวกรุ่นนี้กับพี่คิดว่าเหมาะกับศีรษะพี่และมุมมองมันกว้างและน้ำหนักมันเบา และของแถมทั้งหมดห้าอย่างนี่คือซูทรุ่น แซด เอ็กซ์ แปดสองหก ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งห้าแต่ผมจะให้ดูว่าเขาบอกว่าถ้าเกิดรัดคางและหมวกเนี่ยมันจะตก ติดตาหรือเปล่า อ่ะ เราลองใส่ให้ผมดูนะครับแล้วก็ทำแบบนี้ให้ผมดูด้วยนะครับอ่ะ ฉีกสาย ดึงบนลงมาครับ อ่าขออนุญาตนะไม่เป็นไรครับอ่ะ ใช้สับเบอรี่ให้ผมดูหน่อยครับ เดี๋ยวผมจะให้ท่านผู้ชมที่ดูอยู่รู้นะครับว่าการใส่หมวกผิดไซส์ต่อให้รัดสาย อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้เพราะหมวกใบนั้นอาจจะไม่เหมาะกับศีรษะของท่านลูกค้า อ่า วันนี้ขอบคุณมากนะครับผู้สนับสนุนหลักของ Armo No War Best Helmet นะครับและวันนี้ขอบคุณมากครับสำหรับซูทนะครับที่ให้ผลิตภัณฑ์ดีๆสำหรับท่านลูกค้าที่เข้ามาเลือกซื้อหมวกน็อกนะครับ อ่าขออนุญาตนะครับเงยคอขึ้นครับ พี่ครับพี่รัดสายอยู่เนี่ย พี่รัดสายอยู่มันก็ไม่สามารถช่วยพี่ได้ถูกต้องไหมครับ ถูกต้องไหมพี่
ครับ
เขาบอกว่าถ้าเกิดรัดสายเนี่ย มันจะไม่ลงมาปิดตาหรอกจริงเหรอพี่เงยคอขึ้นพี่ปิดตาไหมพี่
ปิดครับ
ปิดอยู่ดีแต่มันจะไม่งัดขึ้นไงพี่ double ring มันจะไม่งัดขึ้น พี่เข้าใจความหมายของผมนะแก double ring มาอีกทีครับพี่ โอ้โหขอบพระคุณมากนะครับโอ้โหเป็นการไลฟ์สดที่ดีมากเป็นการไลฟ์สดและมีลูกค้าดูและกดไลค์พี่ถึงสองคนเลยนะครับพี่ขอบคุณครับที่เป็นเอ่อ พิธีกรคู่กับอาโมเป็นการจำลองวิธีการเลือก ใช้หมวกกันน็อกที่ Best Helmet นะครับย้ำนะครับที่ Best Helmet นะครับฉีกสายสองเส้นครับถอดเสยครับ อ่า เจ็บหูไหมเริ่มไม่ก้มหัวให้ใครแล้วนะ
ครับ
มันต้องจบที่ผมเว้ย พี่จะไปจบที่บ้านไม่ได้เว้ยพี่จะซื้อหมวกพี่จะจบจบที่ไหนอะมาฉีกสายสองเส้นครับฉีกสายสองเส้นครับ อ่านึกแล้วว่าเออทำไมตอนแรกพี่ถึงใส่ไม่ได้วะ มีคนอีกหลายคนที่ยังใส่หมวกผิดพี่นี่คือคริสต์ศักราชสองพันยี่สิบสองทำไมคนในประเทศเรา หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยังไม่รู้วิธีการเลือกหมวกกันน็อกที่ถูกต้อง มีคนกดหัวใจให้กดไลค์ไปสามคนนะพี่นี่ YouTube นะ พี่เข้าใจว่านี่ YouTube นะมันไม่ใช่ TikTok นะเว้ยพี่เขาทำ
ครับ
ขอบคุณมากครับนั่นคือกำลังใจของ Best Helmet และ Armo No War นะครับ เงยคอขึ้น มันลงมาปิดตาพี่ไหมครับพี่
ครับ
เซนหนึ่งมีค่าไหมพี่
อืม
มีค่าไหมพี่ แอลเมื่อกี้มันลงมาเนี่ย พี่คิดว่ามีค่าไหม
เมื่อกี้มันโดนจมูก
แต่เจ็บตรงนี้หรือเปล่าถ้าเจ็บอย่าไปฝืน
เพราะมันสะท้อน
โอเคไหม
โอเคอันนี้ข้างข้างบนข้างบนโป่ง
คิดว่าความเร็วร้อยสิบนี่เอาอยู่ไหมครับ
ไม่
สบาย
ครับ
สบายบริการเป็นไงบ้างครับวันนี้
ดีมากครับ
คะแนนเต็มห้าคะแนน
ให้เต็มห้าครับ
ให้เต็มห้าก็ขออนุญาตครับวันนี้มิสเตอร์อาโบก็ขออนุญาตมอบสติกเกอร์
พอดีว่าผมมีหมวกใส่มาแล้วครับก็จะใส่เอาใส่ใส่เข้าไป
เป็น สติกเกอร์ limited นะครับผมเป็นขออนุญาตนะครับบอกว่าเขาหลักเบฟอนรีสอร์ทเลยนะครับ
ครับผมน่าจะ
ห้าดาวแล้วพี่ตอนนี้เหลือเก้าร้อยบาทนะ ตอนนี้เราไปดูเขาเขาหลักเบฟอนรีสอร์ทที่เขาหลักแล้วก็ปากน้ำรีสอร์ทบ้านริมเล และล็อกยูปีนเขาอ่าวไร่เลนะครับอันนี้ก็เป็นร้อยใบแรกก็ฝากไปด้วยครับก็ขอบพระคุณมากครับก็ขอกำลังใจนะครับที่ Best Helmet นะครับคิดอยากเป็นมิตรด้วยชีวิตที่ไม่แพงที่ Best Helmet นะครับแต่ขออนุญาต enjoy ด้วยนะครับ enjoy หูพี่